วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 68 ครับ จะพามาดูระบบปุ๋ยจืดเบื้องต้นนะครับ นี่นะครับ นี่คือถังละลายปุ๋ยนะครับ อยากใส่ปุ๋ยอะไรไปเท่าไหร่นะครับ นี่คือในโรงปุ๋ยนะครับโรงปั๊มน้ำนะครับอันนี้กองปุ๋ยนะครับ นี่มีปุ๋ยมีแม่ปุ๋ยทุกชนิดนะครับ อยากใส่อะไรก็ละลายลงมานะครับ ละลายใส่ถังนี้เข้มข้น แล้วจะมีสายนะครับ ดูดเข้าไปนะครับ ดูดเข้าไปด้านหลังปั๊มนะครับนี่มีวาล์วนะครับ วาล์วสองตัวสีน้ำเงินนะครับ วาล์วตัวหนึ่งเอาไว้ตั้งค่าตัวซ้ายสุดนะครับ วาล์วทางขวาเอาไว้ปิดเปิดนะครับ ปิดปิดปิดเปิดนะครับ ดูนะครับ เวลาเสร็จงานแล้วก็ปิดตัวนี้ครับ ตัวที่ตั้งค่านี่นะครับ ตัวที่ตั้งค่านี่ไม่ต้องไปยุ่งด้วยนะครับ ตั้งค่าว่าพอดีกับระบบที่สวนเรานะครับ เปิดน้ำทบเมื่อไหร่ น้ำในถังนี้ก็เหลือความสูงสักนิ้วสองนิ้วก็คือเกือบหมดแล้วครับ นี่แหละครับ ระบบปุ๋ยจืดนะครับ เข้าไปหลังปั๊มนะครับ เนี่ยนะครับนี่เปิดวาล์วปกตินะครับ นี่วาล์วตั้งค่านะครับรู้จักค่าตรงนี้นะครับ ปรับไปปรับมาได้นะครับ เอามาดูนะครับอันนี้เข้ามา สู่อะไรสู่หลังปั๊มนะครับปั๊มมิตซูบิชินะครับนี่นะครับปั๊ม3 นิ้ว พ่วงกันสองตัวอย่างนี้นะครับ ถ้าตัวเดียว ดันหัวสเปรย์ได้ประมาณ350หัวนะครับ ก็ให้ต้นไม้ได้350ต้น แต่ถ้าพ่วงอย่างนี้นะครับ จะได้เพิ่มมาเป็น550ได้ครับ เปิดทีเดียวได้550ต้นเลยครับ แรงดันเพียงพอนะครับ นี่ปรับวาล์วไปตามจุดต่างๆนะครับ แล้วแต่ว่าจะดันไปจุดไหนนะครับ นี่แหละครับ เป็นระบบปุ๋ยจืดที่เราใช้มาร่วมๆ20 ปีนะครับ นี่แหละครับ ไม่ต้องไปเดินหว่านปุ๋ย ประหยัดปุ๋ยอย่างน้อยๆก็ประหยัดปุ๋ยไป 70%นะครับ แล้วก็ ปรับทิศทางนะครับ ให้มันเติบโตไปตามความต้องการของเรานะครับ ใช้หลักการเดียวคล้ายๆกับไฮโดรโปนิกนะครับปลูกพืชโดยไม่ใช้ดินนะครับ หลักการใกล้เคียงกันครับ นะครับ ให้ดูแค่นี้นะครับวันนี้